สวัสดีค่ะ อันยองค่ะทุกคน วันนี้นะคะ KT.VISA ก็อยู่กับคุณลูกค้าสุดสวยของเราเลยนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะเอวิตานะคะ
วันนี้มาทำอะไรที่สถานทูตเกาหลีคะ
วันนี้มารับพาสปอร์ตวีซ่า marry วีซ่าค่ะ
มารับวีซ่าแต่งงานนั่นเองนะคะ ดูจากป้ายก็คือเด่นเลยนะคะ วันนี้ก็รู้สึกยังไงบ้างคะแบบว่าวีซ่าเราผ่าน2ครั้งติดเลย
ดีใจค่ะ เพราะว่ารอบแรกทำของ C3 ไปแล้วก็ได้เร็วมาก
อืม
แล้วก็กลับมาทำของวีซ่าแต่งงานอีกเร็วเหมือนกัน เร็วกว่าที่คิดไว้อีก
ทำไมลูกค้าถึงตัดสินใจที่แบบว่าจะทำกับ KT.VISA ในครั้งที่2อะคะ
ก็หนึ่งก็คือบริการดีด้วยค่ะ service ดี แล้วก็ถามอะไรก็ตอบได้ตลอดนะคะแล้วเราอยากรู้อะไรก็ตอบตามที่เราข้อสงสัยเราได้ตลอดเนี่ยค่ะ แล้วก็เข้าใจง่าย เดี๋ยวจะแนะนำคนอื่นมาอีกเรื่อยๆ
ได้ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะโอป้าเขามีการแบบว่าดีใจยังไงบ้าง
ดีใจค่ะ แล้วโอป้าบอกว่าได้เร็วด้วย ได้เร็วด้วย
ที่แรกคิดว่าจะนานกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ทีแรกคิดว่าจะนานกว่านี้ ยื่นไปประมาณ3 เดือนค่ะ เร็วเร็วเร็วจริงๆ เร็วเร็วกว่าที่คิดไว้
3 เดือนถือว่าผลออกมาเร็วมากเลยนะคะ ของคุณลูกค้านี้มีแบบว่าใบภาษาอะไรบ้างไหมคะ
มีสอบ TOPIK ค่ะ แล้วก็มีเรียน 60 ชั่วโมงของสถาบันเกาหลีของรัฐบาล
เรียกได้ว่ายื่นแบบแน่นมากเลยนะคะ เพราะว่าในการยื่นวีซ่า F6 อะค่ะสามารถอย่างใดอย่างหนึ่งได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น TOPIK หรือ 120 ชั่วโมง แต่อันนี้ลูกค้าทั้งเรียน 120 ชั่วโมง แล้วก็ทั้งสอบ TOPIK เลยผ่านด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ อยากจะแนะนำอะไรให้กับคนที่แบบว่าอยากยื่นวีซ่า F6 แต่กลัวเรื่องการฝึกภาษาหรือการสอบภาษาบ้างไหมคะ
ก็ต้องเปิดใจก่อน แล้วก็ต้องมีความพร้อม ถ้าเรามุ่งมั่นว่าเราอยากจะทำวีซ่าก็ต้องเตรียมตัวในระดับหนึ่ง ถ้าไม่เข้าใจหรืองงตรงไหนก็สอบถามทาง KT.VISA ได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็สุดท้ายนี้ก็ยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็เห็นว่าจะบินไปเดือนหน้านี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบินไปเดือนหน้านี้
ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณคุณลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ